อาชีพที่ทำให้ผมส่งบ้าน ส่งรถ เลี้ยงดูครอบครัวได้สบายๆ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย แค่มี iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เปิดอินเทอร์เน็ต แล้วหาเงิน เงินอยู่ในอากาศ คว้าได้คว้าเอา ไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องมีสินค้า ไม่ต้องมีหน้าร้านใด ๆ ทั้งสิ้น แค่ทำงานบนคอมพิวเตอร์ iPad แล้วส่งงานขาย รอรับเงิน ทำให้ชีวิตของผมมีอิสระมากขึ้น อยู่ที่ไหนก็ได้ มีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติด เจ้านายบ่น เจ้านายด่า เงินไม่พอใช้อีกต่อไป แค่ลองออกจาก comfort zone ของตัวเอง แค่เรียนรู้เรื่องง่าย ๆ คนบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่เงินทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นได้ อย่างชีวิตของผมอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปเที่ยวที่พักตากอากาศ ผมมาเที่ยวฟรี เพราะ Stocker Digital Nomad มันจ่ายเงินให้ผม และมีชีวิตที่มีอิสระทางด้านการเงินและเวลา ชีวิตผมเปลี่ยนไป ผมแค่เอาเงินเนี่ยมาดูแลตัวเอง ซื้อความสุขให้ตัวเอง ถ้าอยากมีชีวิตที่อิสระแบบผมตามผมมาได้เลย